สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงงานแล้วนะครับ ก็ เป็นก็ งานไม่ใหญ่นะครับ ก็เป็น เพื่อนครับ เป็นงานที่ว่าเปิดตั้งค่ายริมถนนนะครับก็ ตอนนี้ก็จะเป็นค่ายข้องค่ายนั้นแต่ด้านโน้นด้านหน้านี้จะเป็นไอ้กา เป็นค่ายลูกชิ้น ค่ายพวกลูกชิ้นค่ายเป็นอาหารของกินนะครับ ด้านหน้า ด้านริมถนนนะครับก็ ก็จะค่ายเป็นผัว ของเป็นของทอดนะครับ ก็ ยาวตามแนวแนวถนนเลย แต่บรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยดีครับ ครับกับบรรยากาศตอนเย็นๆ ก็มันก็ เดินเที่ยวตอนเย็นๆก็มีความรู้สึกว่ามันก็สบายใจดีนะครับ ก็ บรรยากาศอากาศอะไรก็โล่งดี ก็ เดินหาของกินตาม <laughs> ยามเย็นครับตลอดแนวจนไปถึงฝั่งโน้นเลย บรรยากาศทิวทัศน์รอบๆก็ เหมือนกับเวทีก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ดูอยู่ด้านในเป็นเวที
เดี๋ยวครับทิ้งท้ายนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
นี่ครับ
ไอ้หนุ่มพารามานะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะ
เวทีก็จะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่เมย์ด้วยนะครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นด้านหน้าก็จะเป็นที่นั่ง มีโต๊ะนั่งกินนะครับซื้ออาหารอะไรไปนั่งกินได้ชม นักร้อง ครับ มีโต๊ะก็จะจัดวางอยู่ด้านในนะครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขออนุญาตเดินห้าของกินก้อนนะครับ ก็ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ รักกดไลค์ถูกใจก็แชร์นะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ